สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีทุกคน ยังไม่ครูต้องสวัสดีก่อนสิ
ครับ
กราบสวัสดีนักเรียนทุกคนจะกราบทำไมไม่เป็นครูไม่ใช่เหรอสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้ครูจะให้นักเรียนมาเล่นกิจกรรมกันนะคะวันนี้
ไม่เรียนแล้วเหรอ
อะ
<chuckles>
ก็
ไม่แนะนำตัวด้วยโถครูผมต้องทำความดำๆรถประหลอดจอนดี
คลิปที่แล้วนะคะบ่นว่าเครียดว่าเครียดรอบนี้ครูจะให้เล่นสนุกสนุกก็แล้วกันแต่ก่อนอื่นขอเช็คชื่อก่อนเลยนะคะ
มาครับ
ยังเด็กหญิงขวัญค่ะ
มาค่ะ
เด็กหญิงโฟร์ค่ะ
อ้าวหลับ
ฮะ
นิ่งไปเลยค่ะ
เหรอ
<giggles>
ไม่ได้ยินเหรอคะ
เมื่อกี้ไม่ได้ยินค่ะ
ฮัลโหลอยู่มาค่ะ ทำไมอ่ะ
เสียงเบาเดี๋ยวครูหักคะแนนนะคะเด็กชายเต้ค่ะ
มาครับ
เสียงดังเกินไปหักคะแนนนะคะ อ่ะเด็กชายไว้ค่ะ
มาครับ
สรุปว่ามาครบนะคะก็สำหรับวันนี้ครูจะให้นักเรียนเล่นกิจกรรมกันค่ะ
โอ้ในกิจกรรมอีกแล้ว
ห้องเรียน เป็นไง
อืม
สวยใช่ไหมไฮเทคใช่ไหม ครูไม่ได้ทำหรอก
อืม จะว่าไปข้างบนนี่คือที่รดน้ำหรือเปล่าครับ
อ๋อใช่เวลาไฟไหม้ไม่ใช่ ไม่รู้เรื่องเลยมันคือไฟ อ่ะก่อนอื่นนักเรียนตามครูมาแล้วกันนะคะ
อ๋อชื่นชม
โอ้ไม่อธิบายด้วยวันนี้เรียนอะไร
<chuckles> ไม่บอกอะไรเลยครูนี่เป็นคนอย่างนี้ไปแล้ว
เฮ้ยโรงเรียนก็ปรับใหม่ปรับปรุงใหม่หมดเลยเนี่ย
ใช่
โอ้โหนี่มั้นเฮ้ยนี่ไม่ใช่ของธรรมดานะเนี่ย
โอ ฮะ ทำไมครับ
เก้าอี้
ฮะ
ไป
เสียเวลาวะ
<laughs>
อุ้ยดูดี
เอาล่ะเรียงหน้ากระดานข้างหน้าค่ะ
เรียงหน้ากระดานข้างหน้า
หน้ากระดานใช่ไหมครับ
กระดานอยู่ไหนเหรอคะ
จะเล่นแบบนี้ใช่ไหม
เอ้าก็หน้ากระดานน่ะ
ฮะ
เพราะผมเป็นคนซื่อ
แล้วอยากโดน
ครู ครูต้องบอกว่า
โดนหักคะแนนแน่
เรียงเป็นหน้ากระดานข้างหน้าครูอย่างนี้
ดูเด็กหญิงขวัญเป็นตัวอย่างนะคะ
โอเคจะได้เข้าใจ
ฮะ ไปยืนเลย วันนี้เรามีซุ้มกิจกรรมของโรงเรียนในแต่ละวิชานะคะนักเรียนจะต้องเล่นกิจกรรมแต่ละซุ้มให้ผ่านถ้าผ่านนักเรียนจะได้ตาปั๊มทั้งหมด5อัน
อาจารย์ครับนี่ดู
ค่ะ
อะไร
ผมซุ่มไหม
อะไรอ่ะ
ซุ้ม ไม่ได้ผมเล่นผิดโลน่ะกลับก่อน
ปกติก็ drop อยู่แล้ว
<laughs>
ต่อเลยครับ
โอเค โอเคนักเรียนจะต้องเล่นกิจกรรมตามซุ้มให้ผ่านแล้วนักเรียนจะได้ตาประทับให้ครบถึงจะกลับบ้านได้นะคะ
อ๋
โอ้โห
โอ
อ
ไม่งั้นไม่ให้กลับมืดเท่าไหร่ก็ไม่ให้กลับถ้าไม่ครบเข้าใจนะอะ
้
ใช่ครับ
ฟ้องดีไหมเนี่ยฟ้องดีไหม
เข้าใจเข้าใจ อะนะจ๊ะ
เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ
เราบังคับโรงเรียนแน่เลย
นะจ๊ะเข้าใจนะจ๊ะ
เข้าใจ
นะเอาเป็นว่าไปซุ้มไหนก่อนก็ได้ค่ะแล้วก็กระดิ่งด้วยนะคะเรียกคุณครูค่ะ
ครับ
อ๋อ
ค่ะ
นี่พวกนายจะไปซุ้มไหนกันน่ะ
แบบกลุ่มหมอแบบกลุ่มหมอ
นั่นเลย
ใช่ไหม
ไม่มีซุ้มอะไรมั่งเรามาเดินดูกันไหม
อืมโหใช่ อันนี้ XO
XO เหรอ
XO XO
อ่า XO
โอ
นี่ด่าน้แมงมุมหรือเปล่า
เล่นนี้เหรออ่ะอันนี้ก่อน
ฮะ
เราจะเล่นนี้ก่อนเนาะโอเค
มาเลยเนี่ย มาดิ
ได้
เต้ไปสั่นกระดิ่งแล้วอ่ะ
<giggles>
ครูไม่มาสักทีอ่ะ
สั่นกระดิ่งไปครูก็ไม่รู้
เฮ้ย
มาแล้ว
ไม่ใช่อาจารย์อะตรงนั้นเป็นรูปเฉย
โอ้โห
อุ๊ยเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเหนื่อยเลย
สวัสดีครับ
โอ้ยมาสายนะคะ
จานเหรอ
ใช่ค่ะ ช้อนกับส้อมไม่มาค่ะ มาแต่จาน เอาล่ะ ทุกคนเคยเล่นเกม XO ไหมคะ
เฮ้ย
เคยค่ะ
ใช่ครับ
เอาเป็นว่าครูจะให้นักเรียนส่งตัวมาหนึ่งคนเพื่อเล่น XO กับครูนะคะ
ส่งตัวมาหนึ่งคน
ส่งตัวเหมือนเป็นผู้ร้ายโดนจับจับโจร
ถ้าชนะ ก็จะผ่านไปเลยค่ะ แต่ถ้าแพ้ก็ต้องส่งคนต่อไปมานะคะ
อ
อ๋อเล่นด้วยกันเหรอืครับ
ม
อืม
เล่นเล่นกับครูแข่งกับครูค่ะ
อ๋อแต่ว่านักเรียนสี่คนใช่ไหมครับ
โอ้โห
ใช่เลือกมาหนึ่งคนก่อนค่ะ
ครับ
มีหลายซุ้มค่ะไม่ต้องห่วง
มายิงจุ่มกันดีกว่าเรา
ไหนเต้ ไหนเต้ไปเลย
โอ้โหถ้างั้นพวกนายก็ไม่ได้เล่นนะดี
เฮ้ยเล่นตัวหมื่นก็ได้
โอ้ย
เอาได้เลยครับอาจารย์
ถามจริง อ่ะ เอาเป็นว่าใครเริ่มก่อนครูเริ่มก่อนแล้วกันนะ
ได้เลยครับ
ครูใส่โอไป อ่ะ
อุ้ย นี่แน่ นี่แน่
อืม
อืม
ได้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 
มาดีมาดี
อ่าอ่าอ่
โอ้โ
โอ้
า
ห
ย
เฮ้ยยังไงยัง
เอาดีเอาดี
นี่แน
ไง
เอาดีเอาด่
เออ
ี
นายเต้นายจะแพ้แล้วนะ
ไม่แพ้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 จบ
นายเต้ทำอะไรโอ้โหนายเต้ไม่ได้เรื่องเลยวะ
ไม่ไม่ไม่แพ้เอ้ยแพ้แพ
ไหนเต้
แพ้แล้วนายอ่ะ
้
ยังไงก็แพ้
นายอะแพ้แล้ว
เอ้ย
หรือเปล่า ใช่ไหนเต้ยังไงไหนก็แพ้
โอ้โห ไม่ได้ ไม่ได้เรื่องเลยวะ
เอาไงดี
ไม่ไม่
เอาไงดี จึ๊บอ่ะ
โอ้
<laughs>
ๆเล่นจังเลย
ครูขี้โกงครับ
อ่ะเด็กหญิงขวัญเริ่มก่อนเลยก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะเฮ้ย
ได้ค่ะ
แล้วตัวไหนดีอะ
ได้ขาดเนอร์ก็เนอร์มาแล้วเอ้า
ได้ค่ะอะ
นี่ต้องชนะต้องชนะต้องชนะทางนี้ต้องชนะ
ก็มาดิครับก็มาดิครับปิวไปไหนเนี่ย
ต้องชนะต้องชนะ
อุ้ยอุ้ยเอาแล้ว
เฮ้ย
เออ
เอาแล้ว
เอ้ยเอ้
โอ้ยเกือบ
โอ้ยโอ้ยโอ้
ยเอาดีเอา
เกือบ
ยโอ้ย
ดี เฮ้ย เอาดีเอาด
เฮ้ยเสมอเนี่ยี
ทำเป็นเล่นไป
เสมอ
เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ยังไงก็เสมออะ
อ่า
เฮ้ย
อ่า
เสมอ
เฮ้ยมันต้องให้ถึงมือคนอย่างเราซะแล้วนะนี่ไม่อยากจะ
เสมออีกแล้ว
ไหน
คุยเลย
โชว์ไปทีโชว์ไปที
ต้องให้ถึงมือเราเดี๋ยวจัดให้ อาจารย์ก็อาจารย์เธอตบหัวแตกหมดละ
อะไรนะอะไรนะ
ไหนไม่โหดจังเลยอะ
อะไรนะอยากกินแกงเหรอ
เออเปล่าเปล่าเปล่าจะไม่
เอาไงใครเริ่มก่อน
เริ่มก่อนเดี๋ยวคนเริ่มก่อนดีกว่าว่ะ
ยายิงเยาปากกระเป๋ายิ่งจุบ
อ่าเริ่มก่อนเลยแล้วกัน
เอาหมาดิ
ก็มาดิ
เอาหมาดิอ่ะ
ก็มาดิ
เอ้ย
เฮ้ย
เอาหมาดิ
เฮ้ย
หมาดิ
เอาดีเอาดี
เอาดิ
เอาวางผิดนายไว้วางผิด
โอ้โหไม่มีใครชนะได้เลยอ่ะ
เฮ้ยเต้
อาจารย์
เออ
เดี๋ยวปราบโชว์เดี๋ยวปราบโชว์มามามาอืม มา
อ่ะต่อให้ก่อนเลย
เริ่มก่อนนี่
เอาละ
นี่
อุ้ย
นี่
อุ้ย
เอาละ
เสมอเนี่ยดูทรงอ่ะ
นี่
เอาละจะใครชนะมา
นี่
นี่ มี
เดี๋ยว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 โอ้โห
<laughs> อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ต่อหน้าต่อตา
เครื่องมันร้อนน่ะ
นี่
นี่
ต้องโฟร์แล้วแหละจริง
หนูจะมีใครชนะไหมเนี่ย
ฟอน
ความหวังไว้ที่โฟร์แล้วแหละ
ใช่
เด็กหญิงโฟร์
โอ้ต้อง
เหรอ
ไม่ได้
ใช้เกรด
เริ่มก่อนโอ้
กลับบ้านนะไม่ได้กลับ
สี่
เริ่มก่อนเริ่มก่อนเริ่มก่อน
บ้านนะ
โอ้ยอาจารย์จะ6 โมงเย็นแล้วครับ
ยัง
เริ่มก่อนเหรอ
รีบจัดอ่ะ
นี่
อ่ะ
วิอาจารย์เขาเอาจริงมากอ่ะ
บอกเลยฝึกมาเป็น10
มา
ปี
คิดนานคิดนาน คิดนาน
เออเรียบร้อย
ฝึกมาเป็น10 ปี
เรียบร้อย
โอ้ย
เอาอย่าปิ้วไปทางอื่นได้ไหม
เรียบร้อยแล้วชนะแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเราต้องวางแผนแล้วมั้ง
เสมอ
น้ำเมอ
อืม
<laughs> จังหวะนี้เนอร์แล้ว
เดี๋ยวถามจริง พวกเรานี้ จบเป็นคนบ้านไหนกันนะ ทำไมมันเนอร์กันหมดเลยวะ
ไม่รู้
เอางี้เดี๋ยวครัวก่อนนะ
เป็นคนทุกที่
อ่ะ
โอ้โห เอ้ย
เอ้ยเอาดิเอาดิ
เฮ้ยเอาดิ
เอาดี
เออ
เออ
เอาดิ เฮ้ย
เฮ้ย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 มาว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาดีเอาดี
เฮ้ย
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 เอ้
เฮ้
เฮ้ย
ย
ยครูชนะ
เฮ้ย
เด็กหญิงขวัญเด็กหญิงขวัญเด็กหญิงขวัญ
เฮ้ย
เฮ้ย
มาครู
ได้ได้ไม่มีใครยอม
มาเลยเดี๋ยวเมื่อกี้โฟร์เล่นแนวล่างขวาบ้างมา
อ่ะขวาบ้างอ่ะ
อ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยตามสูตรตามสูตร
เฮ้ย
มา
ตามสูตร
เฮ้ย
เฮ้ย
มีสิทธิ์มีสิทธิ์
มีสิทธิ์ที่
อ่ะ
มีสิทธิ์
คิดถึง
แผ่นไหมแผ่นไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชนะ
มีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์
ชนะชนะ
ลุกแล้วครับ
ใช่ใช่
ชนะ เย้
อ้าว
ใช่ใช่ใช่
ยอมให้หรอก
เน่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 
เฮ้ย อย่า อย่า โอเค สำหรับวันนี้นักเรียนได้ไป ค่ะ นี่คือตาประทับ
เหรอ โอ้ตามประทับดูดิไม่อยากได้เลย
นี่คือดาประทับ
จะกลับบ้านไหม
โอ้โห
เออ มันเป็นของสำคัญนะเหมือนกุญแจรถอะ
<laughs> โอเค
ป้อง
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกค
โอ้ยครูนี่อีก
น
โอ้ยอาจารย์คนนี้อีกแล้วเหรอ
แล้ว
คิดถึงครูไหมคะ
นั่นสิ
ไอไอ
ครู
ไอเสียง
ไอไอไอทำไม
ริงเด้งดังเด้งดูไปตัวไม่
นักเรียนมายืนตรงนี้เลยนะคะ
ครับ
เรียงเลยเรียงเลยครูจะพูดกติกาของซุ้มนี้แล้วกันนะคะ
ครับ
ส่งหน่วยก้านตายมา1 คนเพื่อมาแข่ง XO อ้าว XO แข่งไปแล้วนี่หว่า
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
วันนี้บิงโกอาจารย์
ครูนี่มันบิงโกบิงโก
เอาล่ะ
อ๋อตามองไปทางนู้นไง <laughs> ไม่ยอมมองทางนี้
เกมนี้นักเรียนจะต้องส่งตัวแทนมา1คนเพื่อเล่นกับครู
เอ้ยค่ะ
ครูจะให้ทีมงานทำการสุ่มของ ของออกเป็นชิ้นไหนนะคะ นักเรียนก็หยิบบล็อก เปลี่ยนบล็อกนั้นเป็นสีของแต่ละสีค่ะ
อ่
อ่
ถ้าบล็อกเรี
า
า
ยงกันแนวนอน แนวตรง แนวเฉียงจนครบ ถือว่าคนนั้นชนะนะคะ
แนวเฉียงยังไง
อืมครับ
โอเคค่ะ
เอาละแข่งกับครู
ใครดี
หนูอยากเล่น
วิ่ง
หน่วยกลาง
ไป
อยากเล่นอยากเล่น
ตาย
ใครหน่วยก้านตาย
เลย
นะมีแอนเด็กหญิงโฟนอยากเล่น
โฟสไปเลยโฟสไปเลย
หนูต้องอยู่ฝั่งไหนคะ
นั่งด้านบนได้นะ
เด็กหญิงโฟนทันสีแดงสีแดงสีแดง
นั่งดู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 
เดี๋ยวขอเชิญทีมงานทำการสุ่มด้วยค่ะ
อุ้ยล่ะ
สุ่มมากาเล่สุ่มมากาเล่สุ่มเอา
น้ำมันดุม
ขวางหน่อยค่ะ
อ้าวขวางทางระบบสุ่มเหรอ
ตี
ใช่
โดนตี
<laughs> แล้วก็นั่งกันเพลินเลยนะ
โดนตีด้วยนะ
อ่ะ
คืออะไรเหรอหนูเหรอ
ชึบ
แครอท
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 ใครมีอ่ะ
ทำยังไงอะ
แครอท
ไปเอาไปเอาไปเอา
เอามาจากไหนอะ
โฟส
ตู้แดงขวาตู้แดง
คะอันนั้นอะ
นี
ขวา
โฟสไปเอาตู้ข้างหลัง
่
อ๋อ
เห็นป่ะข้างหลังมีปุ่มกดออกมา
อ๋ออ๋อ
แล้วตีแครอทออก
เปลี่ยนมาเป็นบล็อก
หรือว่า
ตีแครอทออกแล้วใส่บล็อกแทน กดปุ่มเด้
หมดแล้วอะ
คลิกขวาได้ปะ
ไม่มีอะไรออกมาเลยอะ
นี่ไง
เฮ้ยทำไมออกอะ
อาจารย์กดได้คนเดียวอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่จริง
อ้าวนี่ไงกดได้
อ้าวนี่ไง
โอ้ตาย
นิ้วสั้น
เขินเลย
ตาย
แครอทแครอทแครอท
ตีแครอทออกก่อนคลิกซ้ายเด้
คิกซ่า
เนี่ย มันยากตรงไหนวะ
ขอบคุณ
แล้วส่งผิดคนไปนะ
คนเล่นเป็น
เออ
ออดออด อันต่อไป ไก่ไก่ไก่
เนื้อเนื้อ
ไก่ย่างโฟสไก่ย่างมีป่ะ
ใจ
ไก่ไก่ย่าง เฮ้ยครูว่าครูชนะแน่เลย
คลิกซ้ายดิคลิกซ้ายคลิกซ้ายที่ไก่
อ๋อ
อีกแล้ว
คลิกซ้ายรู้จักซ้ายไหม
อันเนี้ยได้แล้วอันเนี้ยได้แล้ว
อ่ะ
พี่
อ่ะต่อไปเลยค่ะ
ว้าว
เตียงนอนชมพู
อะไร
เฮ้ย
นี่ไงได้แล้ว
เอาวะเอาวะ
ยังยังทั้งแถวทั้งแถว ดอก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 
เฮ้ยเรามาไกล
ดอก
เรามาไกลเอ้าเอาคืนดอกสีฟ้าดอกสีฟ้า
เราสีฟ้า
ดอกสีฟ้า
แล้วก็
เฮ้ยจะได้แล้วจะได้แล้วอีกสองอันจะอีก
แล้ว
เฮ้ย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 ขนมปังต้องมาขนมปังต้องมา
สองอัน
ไม่ได้กลับบ้านแน่ <laughs> ฮ่าฮ่า
เฮ้ย
ตาแมงมุมว่ะโฟส
ฮ่า
โอ้ยตาแมงมุม
ตาแมงมุมตาแมงมุมวิจะได้เหมือนกัน
เฮ้ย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 
เอ้า
ตกลง
เฮ้ยเฮ้ย
มาตกลงมา
เดี๋ยวนะงงงง
เออ
พุ่งกัน
งง
อ่าแอปเปิลทองแอปเปิล
ขนมปังป่ะขนมปัง
ขอจานอันเดียวเองอะ
ทองก็ได้
เกาะทองเกาะ
อันต่อไป
เพชรเกาะเพชร
เหรอ
เกาะเพชรเกาะเพชร
กอเพชร เฮ้ยอีกอันเดียวครูชนะแล้วนะ
เจ็ดสีหรือเปล่า
เฮ้ยเกือบแล้ว
โอ้ my god
อย่าเป็นเนื้ออย่าเป็นเนื้อก็พอ
อันต่อไปค่ะ
อะไรอะ
เฮ้ย
ปลาปลานิโม
ปลานิโม
นีโม่
ข้างบนโฟสข้างบน เฮ้ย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 โอ้ยเฮ้ยอีกแล้ว
อีกอันเดียวเองอะ
หรืออย่างละสองสองอ่ะ
ขออีกสองอัน
อันต่อไปค่ะ
ปลาปลา
ปลาย่างปลาย่างขวา
ปลาเผา
ปลาย่าง
ขวา ขวาโฟสขวาโฟส เออ
เออ
เฮ้ย
อุ้ยฝนเหลืออย่างละสอง
ครูไม่กลับบ้านหรอกครูไม่ให้กลับบ้าน
ดาบดาบดาบ
ดาบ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 
อุ้ย
เฮ้ยครูเหลืออันเดียวอ่ะ
ใช่
โอ้ย
my god จาน
กันถ้าได้แอปเปิลทอง
แย่แล้วแอปเปิลทองโอ้
เฮ้ยครูชนะ
ย ครูชนะ
โอ
ครูไม่ให้กลับ
โอ้้
ไหนไว้ไปเลย
ใช่
เราเหรอ
อันนี้
ใช่
ได้
เคลียร์ด่านยังไงเหรอ
ไปก่อนเลย
โอ้ยเคลียร์ด่านเองได้ด้วย
เราเอง
อือหือ
ฮึครู อย่าคิดว่าจะหือกับพวกเราได้นะ
หือ
ใช่
ครูไม่ได้ยิน
อาจารย์ก็อาจารย์เหอะ
หือ
อย่ามาเลด้วยไม่ชอบ
พร้อม
แอปเปิ้ล
แอปเปิล
อะไรอ่ะ
แอปเปิ้ลแดงแอปเปิ้ลแดง
แอปเปิลแอปเปิล
โอ้
ก็มาดีครับ
อันต่อไปอันต่อไป
เรือ
อะไรอ่ะ
ส้มเรือส้ม
เรือสีส้ม
เรือส้ม
เรือ
อืม
คราวเนี้ยเราชนะแน่
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ เค้กเค้ก
เค้กเค้ก
เค้กเค้กอีเค้ก
มาดิมา
มา
หมูเอ้ยเอนเดอร์โพ
ไอเดอร์โพเหรอ
Ender Pearl
หุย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 
แต่อาจารย์ก็ดู
อันต่อไปค่ะ
ต่อไปต่อไป
ตึนตึนตึน
ปลา
ปลาไม่ทอดปลาไม่ชอด
นี่เอา
ฮะ
ปลาไม่ทอด
ปลาอะไรนะ
ปลาไม่ชอด
ปลาไม่ทอดปลาไม่ทอดอ่ะปลาแซลมอนที่ไม่ทอดใช่
อ๋อ
ไก่ไก่
น่องไก่น่องไก่
สองเองอ่ะ
ต่อไปค่ะ น้องไก่
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะเรือ
รถไฟรถไฟ
ไฟ
รถไฟ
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 รถไฟไม่ใช่ราง
เฮ้ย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 
รางรถไฟซ้ายอาจารย์
รถไฟ
เรามีโอกาสชนะแล้ว เอ้ย
อะไรอ่ะ
อ๋อถ้วย
ซุป
ถ้วย
ชามลำไห
ซุปซุปซุป
มาแล้วเรียบร้อย
ซุป
อ๋อนั่นแหละ
อันต่อไปค่ะ
มีหัวบ้างไหม
แครอทแครอทแครอท
แครอท
แครอทโอ้ยทำไม
อุ้ย
แครอท
มันห่างกันจังเลยวะ
อุ้ย อุ้ย
ของเราทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
สองอัน
อะไรอ่ะ
ปลา
ปลานีโม่
เฮ้ย
นีโม่
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้โห
ไม่ต้องกลับมา
เกือบกูก็สองเลยเตียงชมพูเตียง
เตียงชมพูเตียงชมพู
เฮ้ย
ชมพู
เฮ้ยขาด
เฮ้ย
เฮ้ย
อันเดียว
โอ้โห
เอ้ยอันเดียวอันเดียว
อ๋อ
ดอกไม้ขาว
อันเดียว
ไม่ให้กลับมา
เนื้อ
เนื้อหมูเนื้อ
ไม่สุก
เนื้อเนื้อหมูเนื้อหมู
หมู
อุ้ย
เฮ้ยอาจารย์ตีเนื้อ
เกาะเพชรนะ เกาะ
เนื้อไม่สุกหรือเนื้อสุกอาจารย์ตีเนื้ออันนี้
โทษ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 แหม แหม
อาจารย์จี้
ไม่ได้ไม่ได้
จานขี้
กอง
อาจารย์อาจารย์ขี้โกง
โกง
ไม่ได้โกงขี้เหม็น
อ้าว อะไรดอกเด้ชนะ
อะไร
ไม่ดอกไม้
แล้ว
เฮ้ย
สีเขียว
เย้
สุดยอดสุดยอด
จานมองผมดิจานมองผมมองผม
อืม
ไม่อีกทางนึง
อ๋อ
เออ
เดี๋ยวครูหยิบตาประทับให้นะคะตาประทับค่ะ
โอเคนะเจ๊ต้องไปแปะแล้วแหละ
โอ้ย
เหรอคะ
เต็มหน้าเลย
นายเห็นเหมือนเราใช่ไหม
ใช่เราไม่ประทับใจมากๆอืม
ตอนนี้เป็นรูปอะไรอ่ะ อ๋อรูปเดิม
ลูกเดิม
เอา
เกมต่อไปพี่ขวัญกับโฟร์ต้องเลือกแล้วแหละ
เอาไงเอาไง
โ
พี่ขวัญกับโฟ
ใช่
ห
ร์ยังไม่ทำเกมเลย
แดนไหมแดนไหม
เราชอบ
เออแดนไหมแดนแดน
ได้ได้ได้
หึอะไรก่อน
เรียกคุณครูเหรอคะ
ฮะครูมาแล้วเหรอ
ไม่รู้จะเปลี่ยนชุดทำไมอะ ฮะไม่เข้าใจเหมือนกัน
อ้าวได้ไปใส่
อ่ะเชิญนั่งเชิญนั่งค่ะ
วันนี้ครูมาแปลกไว้มีหูฟังด้วย
วันนี้เป็นเด็กเจ โจโจ
อ๋อ
ดีเจโจโจ
โจโจขอเชิญนั่งด้วย
โอ้โห
อุ้ย
เอาล่ะกติกาก็คือครูจะให้ผลัดกันวนมาดูชื่อเพลงแล้วร้องว่า
อร่อยไหมอ่ะ
นั่นมันคนละผัด
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะมุกนี้ได้ปะเลงมานานแล้ว
แห้งแหละ เอาเป็นว่าผัดเรียงกันมานะคะเด็กหญิงขวัญมาก่อนประมาณนี้นะคะให้มาดูชื่อเพลงแล้วร้องเพลงเป็นเมโลดี้ E
โอ้โห
โอ้โห
แล้วให้ทายว่าเพลงอะไร
ถ้าจะไม่ได้เต้นแล้วล่ะดูทรง
อ๋อ เฮ้ยหนูมีตัวอย่างนะอาจารย์หนูมีตัวอย่างนะ
ไหน
ฟังไหมฟังไหม
อ่ะลอง
อีอี อีอี
เพลงโรงเรียนนี่ล่ะ
เอาเป็นว่านักเรียนจะต้องทายเพลงอย่างน้อย5เพลงให้ได้ภายใน5นาทีค่ะ
โอเค
เริ่มค่ะ
ยิงขวัญไป
โอ้ย
1 2 3
อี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 
หรือเปล่า
ได้ไหมเนี่ย
อ๋อ ไม่
ไม่บอกเธอไม่รู้อ่ะ
เธอบอกแบบนั้นแล้วเธอบอกมาว่าไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เหรอ
อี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 
โอ้เปลี่ยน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 
โอ้ยโอเค อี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 
อยู่ที่เรียนรู้
อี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 
สิ่งอื่นใดนั้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่เพลงอะไรชื่อเพลงอะไร
นั้นเกิน
ยังไม่มาถึง
ไดนาฟีนได้ไหม
สิ่งสำคัญสิ่งสำคัญ
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
โฟร์โฟร์ไปโฟร์ไปโฟร์
ไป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 
อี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  อี
คิด
คิดแต่ไม่ถึงคิดแต่ไม่ถึง
คิดแต่ไม่ถึง
ถูกต้องค่ะถูกต้องสองเพลงแล้วค่ะ
อี
ธรณีกันแสง
ไม่ใช่ อี
เปลี่ยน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 
เกยตื้นเหรอ
เพลงของเด็ก
อะไรนะอะไรนะ
วันเกยตื้นเหรอ
โอ้โหบานเกยตื้นร้องให้กูดูเกยตื้นมาเนี่ย โอ้โหแต่ละเพลง
เร็วเร็วเร็ว เร็ว
โอ้โหแต่ละเพลง เอออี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  อี อี
อะไรนะชื่อเพลงอะไรนะ
กดบัตรเธอตรงไหน อันดูอันดู
ดูดูดู
โอเค สี่เพลงแล้วค่ะอีกเพลงเดียวเท่านั้น
เอาทิ้งเฉย
ตัวแล้ว
โอ้โหเพลงอะไรวะเนี่ย อีอี อีอีอี อี อี อีคุณไหมคุณไหม
ไม่คุ้นเลยเปลี่ยนเปลี่ยน
คุณมาก
โอ้ยเปลี่ยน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 
เพลงสุดท้ายเท่านั้น
อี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  อี อี อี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  อีอีอี
จะบอกว่ารักจะบอกว่ารักเธอเธอได้ยินไหม
อี ไม่ เอ้ยเออเออ
นี่มันคือเพลงอะไรวะ
เธอได้ยิน
จะบอกว่ารัก
อ๋อใช่ว่า
ไหม
จะบอกว่ารัก
เออ
คนไม่
ใช่ไหมเนี่ยคนละ
เธอได้ยิน
อีอี
เพลง
ไหม
อี อีอี
เดี๋ยวมัน
อี
ตั้งแต่แรกเจอเออ
อี อี
เห็นแววตาของเธอโอ้เบบี
วี
แล้วมันถูกไหมเนี่ยชื่อเพลงอะไรก่อน
ไปอีจบแล้วอีเนี่ย จะบอกว่ารัก
ชื่อเพลงอ่ะ เกือบแล้วเกือบถูกแล้ว
ถูก เกือบถูกแล้ว
บอกว่ารักบอกว่ารัก
ไม่คำเดียว
จะบอกว่ารัก
คำเดียว
รัก
บอกว่ารัก
เออ
รัก
รัก
จะบอกเธอว่ารักเพลงนี้ถูกต้องโอเคทั้งหมด5เพลงผ่านค่ะ
เดี๋ยวนะจาน
ฮะ
มันมีสี่คนไม่เหรอ
ทำไมอ๋อ
มันห้ายังไงอ่ะ
ขนับไงไม่รู้อะ
ใช่มันต้องเหลืออีกเพลงหนึ่งหรือเปล่า
ก็ถูกไป 5เพลงไง
ก็ผมก็มีก็หนึ่ง
ก็มันสี่เพลงไม่ใช่เหรอ
สองสามสี่มันก็สี่ไม่ใช่เหรอ
อาจารย์ลงด้วยหรือเปล่า
เอาตามาอาจารย์ตามา
อ่ะจาน จานฟังนะจานฟังผมนะ นี่นะ พี่ขวัญนั่งตรงนี้หนึ่งใช่ไหมโ
ใช่ หนึ่ง
เออ
ค้ดสองเต้
ใช่
อ่าฮะ
สามผมสี่แล้วห้ามาจากไหน
อ่าฮะ
หรือว่า
Oh my god
มีพลังงานบางอย่าง
จัดว่าจัดควรให้แหละ นะ
อ๋อให้เนาะโอเค ผ่านใช่ไหม
ผ่านไปเลยเหนื่อย
ผ่านผ่านผ่าน
โอเค
เอาตาเอาตาเอาตา
ฮะ
เอาตา
ตา
อ๋อตา
ตาตา
อันนี้ค่ะตราประทับค่ะ
คุณ
ยินดี
อ้าว
แก
ด้วยนะคะ
ขอรับไว้เลยละกัน
ไปไหนแล้วล่ะ
เอาเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
อยู่ตรงนี้
อ้าว
เอาไปแปะเอาไปแปะ
อ๋อเขาไปแปะเลยแปะเลย
แปะเลยไหมแปะเลยไหม
ขโมยขโมย
รออาจารย์เปลี่ยนชุดรีบไปเลย
อยากเล่นคำใบ้อยากเล่นคำใบ้อยากเล่น
อ่า คำใบ้คำใบ้
เต็ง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 
อุ้ย ไม่แวบ
สวัสดีค่ะ
เสียงกระดิ่งดัง
โอ้โหอาจารย์ไม่เปลี่ยนเสื้อ
อุ้ย มาไว
ไหนจานอ่ะ
ไวมาก
ไม่เปลี่ยนแล้วขี้เกียจซักเยอะเหลือเกิน
อ้าว เปลี่ยน
เกมนี้คือเกมคำใบ้ ให้ส่งตัวแทนมา1คนค่ะ
ครับ
แล้วหันหลัง อย่างนี้ หันหลังหันหลังไปทางนู้นหันไปหน้าไปทางนู้นหันหน้าไปทางนู้นนี่หันหน้าอย่างนี้
หันหน้าทางนี้
อ๋อ
นี่ยืนอย่างนี้นี่ยืนอย่างนี้แล้วก็
อ๋อ
<laughs> 3คนยืนเรียงกันโอเค เอาเป็นว่าครูจะให้คำใบ้ตรงนี้เด็กหญิงโฟร์ห้ามหันหลังนะคะทุกคนใน 3คนนี้ต้อง
อ๋อ
ต้องใบ
พูด ใบ้คนละ1อย่างโอเคสำหรับเกมนี้นะคะในหมวดหมู่สัตว์นะคะเราจะมาเริ่มกันเลย คนแรกมาค่ะ
ยาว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 
งู
คอยาวคอยาว
จียีราฟ
เออ
ถูกต้อง
ง่ายเก่งมาก
ไปนะเต้ไป
เตะไปเตะไป
แอบดูก่อนได้ไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอ้โหทีมงานตีไปทั้งไม้เลย
โอเคคำต่อไป
อาหาร บอกไม่ถูกอ่ะ
อ้าวเอายังไม่ได้เลยตีทิ้งซะละ
โทษโทษ
เออ
<laughs>
ฮะ ไข่ ไข่
โพสต์ตอบหมดแล้ว
ไข่ดาว
ที่กินในวันเฉลิมฉลองขอบคุณพระเจ้า ไม่น่ารู้
เค้ก ขนมไหว้พระจันทร์
เป็ด
เออก๋วยจั๊บ
พี่ขวัญไปเลย
ก๋วย
อ่อนอ่ะเต้อ่อนอ่ะ โอ้โหไม่ได้
กาก กาก
ที่ ไม่
ขนมเช้า
โอ้ย
มีหมูแล้วมีหมูแล้วมี
หมา
ปีกด้วยตัวนั้นอ่ะ
ไก่
ฮะ
ไก่ไก่
เออ
เฮ้ย
ไก่
เออ
ไก่
ต้องใครใบ้ใครใบ้ต่อใครใบ้ต่อ
แล้วอะไรอะไรอะไร
ไก่ไก่ขัน
ไก่ในเทศกาลไก่ในเทศกาล
ไก่พระจันทร์
ไม่ต่างประเทศกินกันตัวใหญ่มากเลยตัวมันจะใหญ่ๆ
ใช่ใช่
ไก่กระจอกนกกระจอกเทศ
โอ้
ไก่แล้วว่าที่
ตรงจมูกช้างเรียกว่า
งวงไก่
ตรงจมูกช้างเรียกว่า
เออ
งวงไก่งวง
เออ ถูกต้องอันต่อไปค่ะ
เออ
โอ้ยรูจมูกช้าง
ใครเนี่ยอ้าวเห็นหมดแล้วโอ้โหกู
อ้าว
โอ
เว้ย้
ยจานรีบ
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
วันนี้คงไม่จบเอาตรงนะ
<laughs>
ต่อไปค่ะ
เกาะอยู่บนฝาผนังบ้าน
เออกิ้งก่า
กินกาบ้านเจ๊แล้วก็ฝาผนัง
อ๋อ ของว่านจิ้งจก จิ้งจกใช่ไหม
ใหญ่กว่านั้นใหญ่กว่านั้นใหญ่กว่านั้น
กิ้งก่า ใหญ่กว่านั้นเหรอตุ๊กแก
อืมใช่แล้ว
เออ
ไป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 
กิ้งก่าเกาะฝาผนังบ้าน
กิ้งก่า
อ่ะข้อต่อไปค่ะ
มาแล้ว
เออ
อืม
เออตก ไปตกไปตกไปตกเบ็ด
ดับ ดับ
ได้อะไร
ได้ปลา
ที่ชอบกินที่ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ปลาซิมิ
อุ้ยเกือบ
ปลาแซลมอน
สีส้มสีส้มถูก
ถูกต้อง
เอ
ต้องปลาแซลมอน
ถูกต้อง
อ
โอเคห้าคำแล้ว
ง่ายง่าย อยู่คนโลกเหนือ มีปีก
หมีหมีขั้วโลกอ่า
มีปีก ไม่ใช่
เพนกวิน
เออ
ถูกต้อง
ถูกต้อง ไปเลยเต้ไปเราเต้เต้ไปยืนเต้ไปยืน
อ่ะ
เวลาเวลา
ไม่ทันแล้วสามวิ
เราเห็นแล้วอะนกฮูก
อ่ะ
โอเคถือว่าให้แล้วกันนะคะ
เอาใหม่เหรอ เอ้ย
เย้
อุ้ย นกฮูก
ยืนเรียงยืนเรียงอย่ากระโดดเออ
ตื่นเต้นนะครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะอาจารย์ตื่นเต้น
เอาตาหาย
อาจารย์แล้วเกมสุดท้ายมันจะเป็นเกมอะไรหรอครับ
ตาหายแป๊บนึง โอเคสำหรับเกมนี้นักเรียนผ่านนะคะครูจะให้ตราประทับไปจ้า
เย
งับ้
ขอบคุณค่ะ
แปะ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 
เฮ้ยเหลืออีกเกมเดียวแล้วจะได้กลับบ้านแล้ว
อ้าว
เอ๊ะ
แปะแล้วหายอ่ะ
ตาประทับหาย
ขอปั๊มมาใหม่ได้ไหม
<laughs>
คุณครูไม่อยากให้เรากลับบ้านแหละ
สวัสดีค่ะเด็กๆ
โอ้
ครับ
สวัสดีครับ
เรียงเลยค่ะยืนเรียง โอเคกติกาในวันนี้ครูจะให้ส่งนักเรียนมาหนึ่งท่านนะคะแล้วเติมคำในช่องว่างให้ได้โดยใช้เวลาเพียง3นาทีเท่านั้นตอบให้ได้10คำหากทำไม่ได้ส่งคนถัดไปมาค่ะ
โอ้โห
ครับ มั่นใจครับผมมั่นใจครับ
โอเคค่ะ
ช่วยได้ไหมครับ
ได้ค่ะเตรียมพร้อมนะ3 2 1เริ่ม
โอ้
อะไรวะน่ะส่งสัญญาณดาวเทียมป่ะ
อ๋อ
ดาวเทียมดาวเทียม
จานดาวเทียม
ถูกต้อง
จานดาวเทียม
ใช่
เราต้องให้เขาตอบเองหรือว่าเราช่วยเขาได้นะลืมเลย
ไม่รู้อ่ะ
เอาไปช่วยกันเลยเอาไปช่วยกันเลยไปยืนช่วยกันเลย
เออจริง
โคโดโมโคโดโคดาโมโคดาโด
ไม่ใช่
อะโวคาโดอะโวคาโด
ถูกต้อง
อุ้ย
เออ
สองแล้ว
กง
กระเพาะทงเล้า กระเพาะ
ผิดค่ะผิดค่ะ
กง งง
ผิดค่ะข้ามได้นะคะ
กระเพาะ ข้ามข้ามข้าม
ข้าม
ข้ามข้าม
จันทร์อังคาร
ไอ
อันตราย
ถูก
อันตราย
ใช่
ต้องค่ะ
นาคี
นาคี
ผิดค่ะ
โอ้โห
คนอยู่ในป่า
ฤาษี
ปาฮี
ถูกต้องค่ะฤาษี
แกง
แกงกะหรี่
แกงกะหรี่แกง
กะหรี่
แกงกะหรี่ถูกต้องค่ะ
กะหรี่ โอ้โห
สีดำ
สีดำ
ถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะ
อยากจะตอบบ้างเลย
เครื่องใช้
<laughs> ไมโครเวฟ
อะไรวะเนี่ย
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ปราโมด
อยู่ใต้น้ำ
ปลาโลมา
ปลาโลมา
ปาโลมา
เฮ้ย
ถูกต้องค่ะ
<laughs>
นาฬิกาทราย
นาฬิกาทราย
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ย
<laughs> ไม่ให้เพื่อนตอบเลย
ทะยาน
ผิด
คำตอบพยา
สะพานสะพานสะพาน
ถูกต้อง
สะพาน
สะพานสะพาน
ค่ะ
อุ้ย
เพนกวิน
เพนกวิน
ถูกต้องค่ะ
เอ้ย
ไม่ใช่เออใช่เหรอ
อีโต้
ไม่ราศี
Yellow
ไม่ใช่
แมงโก้
อะไรอ่ะ
ยีราฟ
อะไรวะเนี่ย ยีราฟอะไรล่ะราศีอะไรวะเนี่ย
ราศี
ราศีอะไรอ่ะ
พี่จีพี่จี พี่จอพระจือ
ผิดค่ะ ผิดค่ะ
ปีจอไม่ใช่
พี่จอพี่จอ
ข้ามข้ามข้าม
ข้ามไหมข้ามไหมข้าม
ข้าม
ส้มโอ
ส้มโอ
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ย
เออเออเพอ
เพอเจอร์
ถูกต้องค่ะ
เจอร์ คีรัต
ชีไพ
อัคคี
อัคคีภัย
ถูก
อัคคี
เออ
ต้องค่ะ
ภัย
โรงเรียนโรงเรียน
อัคคีภัย
โรงเรียน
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 สุขโรงเรียนถูกต้องค่ะ
เอ้
เย้
เย
ย
้
เราเก่งดีจริง
ถือว่าผ่านค่ะ
โอ้โห
โอเค
อีโต้เมื่อกี้อีโต้มาจากไหนอะเพื่อน
นี่คือตราประทับอันสุดท้ายของวันนี้
ไปกลับบ้านกันเถอะพวกเรา
เย้ได้กลับบ้านแล้ว
เลิกทีก็6 โมงเย็นแล้ว
ใช
ไม่
่
สั่งการบ้านอีก10 วิชา
ลาออกได้ไหมอะ ผมมองหน้าอาจารย์แล้วผมคิดถึงยู
เยื่ออะไรอะ ชมอาจารย์เหรอ
ยู
ยือ
อยู่ทำไมตรงนี้ทำไมไม่รีบไปสักที
อ๋อ
เออใช่ ขอบคุณนะ
โอเคสำหรับวันนี้นะคะจบการเรียนการสอนวิชาซุ้มกิจกรรมแล้วนะคะขอบคุณเด็กๆมากเลยนะคะที่มาร่ำเรียนกับอาจารย์นะคะ
มันเป็นวิชาได้ด้วยเหรอไอ้ซุปกิจกรรมเนี่ย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะคะมีเน็ตโฮสนะคะเซิร์ฟเวอร์ดีๆที่ให้พวกเราใช้ค่ะ เย้
มีอะไรก็ต้องมีเน็ต
โฮส
เย้